สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ นี้เราจะมา เปลี่ยน มอเตอร์พัดลมนะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นของศูนย์ ที่เคยใส่ตัวนี้มาแล้วนะแต่ว่าผมนำออกมาเนื่องจากว่ามีอยู่2ตัว ตัวที่ใส่อยู่เนี่ยเป็นตัวที่สั่งจากร้านอะไรนะครับผมก็เลยถอดตัวนี้ออกมานะฮะลองเปลี่ยนดูก็ใส่ ไปเรื่อยนะฮะนานด้วยประมาณ5 ปีกว่านะฮะพัดลมตัวนี้ ผมก็มันก็ยังใช้ได้ดีพอประมาณนะครับผมก็ลองมาเปลี่ยน ซึ่งเป็นของเดิมจากศูนย์นะฮะจะมีเขียนว่า ยี่ห้อนะฮะ อันนี้มาจากศูนย์นะศูนย์เปลี่ยนให้นะฮะโตโยต้า เดนโซแต่ว่าไชน่านะฮะไชน่า ก็คือเป็นพัดลม หม้อน้ำนะฮะเหมือนพัดลมไฟฟ้าของ วีออส นะครับ ทีนี้การเปลี่ยนมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับเราจะต้องถอด ตัวนี้ออกหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วจะถอดคานหน้าตัวนี้ออก นะครับ ถอดปลั๊กออกนะครับ แล้วก็ปลั๊ก หม้อน้ำตรงนี้นะฮะหม้อน้ำพัก แล้วก็ถอด กรองอากาศนี้ออกนะครับโดยถอดเฉพาะตรงนี้พอ นะครับ ถอดกรองอากาศขึ้นเลยเพราะมันเกะกะนะฮะไม่สามารถดึงพัดลมออกได้ท่อน้ำตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องถอดออก แต่ เราควรระวังเรื่อง น้ำมันจะไหลนะฮะน้ำเราเย็นเดี๋ยวจะเสียหายไปเดี๋ยวเราจะมีการรองนิดหน่อยนะฮะตอนถอด ต้องเตรียมขวด น้ำไว้ก่อนนะฮะไว้รองน้ำ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นเราก็จะมาถอดนี่ก่อนนะฮะ ก็ดึงขึ้นนะฮะก็ถอดเลย วางไว้นะฮะในที่อันเหมาะสมในที่อันสมควร ช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะพัดลมหม้อน้ำจะต้องทำงานได้ดีนะครับ จะต้องทำงานได้ดี นอกจาก <coughs> อากาศมันร้อนแล้วนะฮะ ก็ยังมีแผ่นดินไหว ที่ประเทศ พม่าหรือประเทศเมียนมานะครับ ซึ่งทำให้ อาคารของ ประเทศไทยนะพังลงมานะฮะ ตอนนี้ก็กำลัง ค้นหากันอยู่ นะครับ กำลังค้นหากันอยู่วันนี้เป็นวัน เมื่อวานนะฮะที่เกิดแผ่นดินไหว แล้วแผ่นดินไหวมันเกี่ยวอะไรกับ การเปลี่ยน พัดลมนะฮะมอเตอร์พัดลมด้วย เกี่ยวครับ เพราะว่า ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ พอดีมันเกิดแผ่นดินไหว ขึ้นด้วยมันก็เกี่ยวกันนะครับ เกี่ยวกันตรงไหนนั่นก็ ต้องคิดเอาเองนะครับ มันเกี่ยวกันก็คือช่วงเวลาเดียวกันนะฮะมันเป็นช่วงเวลา ซึ่งเมื่อวานเนี่ย ผม ขณะยืนอยู่นะฮะยืนอยู่ มันจะเป็นลมนะฮะเอ๊ะ สภาพร่างกายเราก็ยังหนุ่มยังแน่น เอ๊ะทำไมเหมือนจะเป็นลมปกติไม่เป็นฮะตลอดชีวิตที่ผ่านมา มันโคลงเคลงแล้วจะเป็นลมใจวูบวูบ นะครับ พอรู้ตัวอีกทีอ้าว นึกขึ้นได้ว่าลักษณะแบบนี้ต้องเกิดแผ่นดินไหวอย่างแน่นอนนะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยนะฮะ มันเกี่ยวกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนเพราะนั้นเราจะต้องดู สภาพของพัดลมหม้อน้ำ แล้วก็น้ำหล่อเย็นนะครับ เพราะมันจะทำให้เครื่องร้อนได้ อันนี้ผมเลยถือโอกาสช่วงว่างๆนะครับ ที่ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ แตกตื่นตกใจกับแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้อันนี้ถอดออกแบบนี้นะครับ นะ ก็ไปวางที่ไหนเหมาะสม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ถอดคานตรงนี้ออกนะครับ คานตรงนี้มันก็จะมี น็อตยึดอยู่นะครับตรงนี้ที่ผมใส่ ยางรองเข้าไปเนื่องจากว่าน็อตนี่มันยาวนะครับ น็อตนี่มันยาวแล้วมันจะไปแทง หม้อน้ำอลูมิเนียมนะฮะเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ หม้อน้ำอลูมิเนียมเนี่ยมันก็ข้อดีข้อเสียมันก็มีนะครับ คือมันจะร้อนเร็วแล้วก็ลดลงเร็วนะครับ ตรงนี้มันจะร้อนมากนะครับเดี๋ยวผมจะถอดค่อยๆถอดตรงนี้เป็นห้ามเอามือไปกดนะครับ เพราะว่าเป็นเซ็นเซอร์ของ เขาเรียกว่าอะไรถุงลมอากาศด้านในนะครับ มันจะกระแทกนะเกิด ปังขึ้นมานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะถอดน็อตตรงนี้นะฮะเพราะตัวมีที่ตัวหนึ่งนะครับ แค่ถอดออกหมดแล้วฮะช่วงนี้ ตรงนี้ก็ต้องถอดนะครับ 1 1 2 3 4นะครับแล้วก็นี่ข้างในอีกครับ5อย่าถอดองค์นะครับ ตรงที่ยึดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องถอดก่อน โอเคนะครับผมไป หาน็อตมาถอดก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับเราก็จะ ถอดอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับ เป็นน็อตเบอร์ 10ต่ออีกฝั่งด้านนี้นะ อันนี้ก็ถอดไปเลยครับ ครับนี่ผมรองไว้นะครับ ถอด ปึ้งมาวางนี่นะ ตรงนี้ก็ต้องถอดนะครับ ถอดไว้ก่อน ค่อยถอดนะอันนี้ผมจะใช้ นั่นถอดเดี๋ยวมันสะเทือน ค่อยๆถอด สะเทือนแล้วเกิดตุ่มตามขึ้นมานะครับเดี๋ยวตกใจวิ่งหนีป่ารับอีก เมื่อวานก็ตกใจไปทิ้ง นะครับไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติ นะ earthquake นะครับแผ่นดินไหวแต่ไม่ได้ไหวในประเทศไทยนะครับ เป็นไหวที่ ประเทศพม่า นะครับ เพราะว่ามันก็ ตรงนี้ต้องถอดออกนะฮะ เดี๋ยวไปถอด เดี๋ยวถอดนี้ก่อนนะครับ ครับหลังจากเราเอาน็อตต่างๆนะที่เกี่ยวข้องที่ติดอยู่นะครับ ออกมาแล้วนะครับคลิปล็อกต่างๆทั้งที่สายไฟ หรือ ไปที่อื่นๆนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะค่อยๆดึงตรงนี้จะเป็นตัวล็อก ท่อน้ำนะครับ ผมก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีตัวนี้ติดนิดนึงนะครับแล้วก็ นะครับ ตัวเปิด กระโปรงหน้านะครับเรากดลงไปเงี้ย เนี่ยก็ออกแล้ว นะครับเนี่ย ปึ๊บมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ย อันนี้ยังใหม่อยู่นะ รถคันนี้ไม่เคยชนไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะครับรถป้ายแดงมือหนึ่ง ครับ อันดับต่อไปนะครับ เราจะถอดอะไร เราก็ต้องถอดตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ ต้องถอดออก นะครับแต่ก่อนถอดผมจะถอด กรองก่อน นะครับวิธีการถอดกรองก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ Airflow ออกนะครับ ถอด Airflow ออกเสร็จแล้วก็ ตรงนี้ก็ต้องถอดออกนะครับสาย ที่ล็อก กับสาย A4 นะครับ ด้านล่างอีกอันหนึ่งด้านล่างจะมีด้านล่างอย่างนี้ มันก็ค่อนข้างจุกจิกนิดนึงนะฮะ แต่ว่ามันเป็นงานที่ค่อยๆทำ สายมันก็อิสระ เดี๋ยวเราต้องถอดนี่ออกนะครับ ใช้สกรูไดหมุนออกนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา ทีนี้ก็ ออกนี้ อันบนออกก่อนเดี๋ยวเราจะอันล่างออก ดึงออกเลยครับ นี่เป็นแบบนี้ ตัวนี้ถามว่าต้องถอดไหมถอดครับถ้าไม่ถอดตัวนี้จะออกไม่ได้ นี่ก็ ตอนใส่ก็พยายามใส่ให้มันครบนะครับ ลงแบบนี้ เสร็จแล้วปลั๊กพวกนี้ก็ต้องออกนะปลั๊กพัดลม มีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวไม่ถนัด ครับปลั๊กพัดลมออกเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะเป็นอิสระ ตรงนี้ยังไม่อิสระนะครับตรงนี้เราก็ต้องถอดออกนิดนึงนะครับ เนี่ยที่ผมพันไว้ตรงนี้เดี๋ยวต้องตัดนะฮะเป็น cable tie ตรงนี้อย่าให้อะไรเข้าไปนะถ้ามีอะไรอุดมันก็จะดีนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เตรียมมาอุดนะ จริงๆต้องมีอะไรอุดนะฮะอุดไว้ก่อนเผื่อน้ำมันกระเด็นเข้าไป เดี๋ยวผมจะเอาอะไรมาอุดก่อนนะครับ นี่เป็นไอเดียนะครับอากาศเข้า ทีนี้ก็ต้องไปเตรียมนะครับเตรียมอะไรครับ เตรียม ขวดน้ำนะฮะใส่น้ำตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้ก่อน นะครับเสร็จแล้วจะมาถอดนี่ คุณจะถอดยากนะครับผมทาไอ้นี่ไว้แต่ว่าถอดได้หมดนะฮะ เนี่ยท่อเนี่ยนะฮะที่เราต้องออกนะฮะออกจากตรงนี้ก็ตรงนี้เพื่อยกพัดลมขึ้นพัดลมจะมี ล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะมีล็อกอยู่นะฮะล็อกแล้วก็สวมข้างล่างเนี่ยตรงนี้มีล็อกอยู่ นะครับ ต้องเอาออกนะครับพอคลิปล็อกปุ๊บเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมา นะฮะดึงขึ้นมาตรงนี้แล้วก็สายนี้ถอดนะครับอันนี้เป็นของอลูมิเนียมนะครับ เพราะของเดิมมันผุไปแล้ว อันนี้กดนะฮะ กดแล้วก็ใช้สไลด์ แฉกนึงหรือไปนั่นกดนะ ให้มันพ้นนะฮะ มันพ้นมันก็หลุดง่ายๆนะฮะดูนี่ หลุดแค่นี้ ทำนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะกดอย่างเงี้ย นะครับ มันไม่หักหรอกครับก็งัดนิดนึง มันก็จะออกแบบง่ายๆปุ๊บเห็นไหมฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเราตัด cable tie นี้ก่อน จริง cable tie ตรงนี้มันมีตัวล็อกอยู่ก็ออกได้นะ ผมจะกดตัวล็อกก็ ตัดดีกว่านะง่ายที่สุด เพราะว่าง่ายนี่ยังไม่เข้าเลยนะ นี่ เนี่ยเดี๋ยวตอนต่อไปเราก็ใช้ cable tie นะครับก็ไม่มีตัวล็อก ตัวนี้ตัวนึงครับ เห็นไหม มันละเอียด มันละเอียดมากนะครับ หรือล็อกเล็กน้อย แต่ต้องดูให้ดีนะครับค่อยๆดูว่าตัวไหนมีล็อกแล้วก็ถอดออกให้หมด เนี่ยมันก็มีล็อกเนี้ย ผมถอดออกให้หมด เสร็จแล้วทำไงต่อ ค่อยๆดึงขึ้นมานะ ว่ามันติดอะไรไหมดึงพัดลมขึ้นมา สาย ดึงมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะตัวนี้คือตัวพัดลม นะตัวในมอเตอร์เดี๋ยวเราต้องถอดตัวพัดลมออกนะ แล้วใส่มอเตอร์ข้างหลัง ตรงนี้ต้องตั้งไว้นะ <coughs> เพราะว่ามันจะมีหม้อน้ำมีน้ำพักอยู่ในนี้นะ อันนี้ก็เขียนเหมือนกันนะโตโยต้า นะฮะ เดนโซ ไชน่า อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านอะไรตัวเนี้ย นะครับซื้อมาจากร้านอะไร มันก็โอเคนะครับมันก็ยังใช้ได้อยู่แต่ผมมันจะลองเปลี่ยนดูตรงนั้น นะครับ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดต้องค่อยๆล้างนะครับไอ้พัดลมเนี่ย นะแล้วก็ ไป นี่นะครับออกแบบนี้มันจะมีเกลียว กันคลายนะฮะ นี่ ถ้าดึงออกมาอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นมอเตอร์ เดี๋ยวเราจะต้องล้างตรงนี้ให้สะอาดนะ ล้างตรงนี้ให้สะอาด เสร็จแล้วมอเตอร์ออกไงมันจะมี สกรูอยู่เห็นไหม กี่ตัวสกรู1 2 3คือจับมอเตอร์ เป็นสกรูจับ ตรงเนี้ยนะไอ้มอเตอร์ที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ เนี่ยจับตรงเนี้ยมันมีอยู่3แฉกด้วยกัน นะครับออกขัน ออกแล้ว เนี่ยเราก็ขันออกนะครับ ขันก่อนนะปุ๊บวางไว้ตรงนี้นะอย่าให้หาย ขัน2ตัวก่อนนะฮะ2ตัวล่างเหตุผลที่ ขัน2ตัวล่าง นะเราไม่ค่อย มีคนช่วยทำใช่ไหมเราทำคนเดียว ทีก็จับกล้องคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลย ไม่ได้แล้วไม่ถนัดทีนี้เราก็มือประคองพัดลมไว้ด้วยเอ้ยไม่ใช่พัดลมสิ มอเตอร์เดี๋ยวมันหล่นนะฮะ มือประคองพัดลมเอ้ยมอเตอร์ไว้ตัวหนึ่งนะไม่ใช่พัดลม มอเตอร์พัดลมนะฮะ ตัวนี้ยังใช้ได้ดีทีเดียวนะฮะแต่ว่าผม เมื่อมันมีให้เปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องไปซื้อ นะเอาออกด้านโน้นนะครับปุ๊บ นี่ เห็นไหม จำให้ได้นะตัวไหนก็ตัวที่ใช้มานานอันนี้ตัวที่ใช้มานาน ถามว่าเหมือนกันไหม เหมือนกันเทียบเคียง นะครับ อันนี้เป็นของที่เคยเปลี่ยนมาจากศูนย์ซึ่งใช้ประมาณ น่าจะไม่เกิน3 เดือน นะฮะผมก็เลยถอดออก คือมันเคยซื้อตัวใหม่มาแล้วนะ ฮะว่าจะเปลี่ยนเองแต่ไม่ได้เปลี่ยนพอเข้าศูนย์ คือมันอยู่ในช่วงที่ว่ามันมีปัญหาก็เลยเข้าศูนย์ไป นะครับเขาเปลี่ยนตัวนี้มาให้ที่จริงผมซื้อมาว่าจะเปลี่ยนเอง ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน นะครับ ความแตกต่างอ่ะมาดูความแตกต่าง ของศูนย์ตัวหนังสือไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวหนังสือไม่ค่อยชัด มันเขียนว่าอะไรของศูนย์เขียนว่าไงครับต้องดูตรงนี้นะฮะ เขียนว่า12โวลต์ 8T 29นะครับมาดูของ ที่ซื้อมาจาก12โวลต์ 12T นะ 12T 21นะครับ Denso China อันนี้เขียนว่า Denso China รหัสก็คือ นะครับ26800รหัสตัวเดียวกันนะฮะ30โตโยต้า163นะครับ แล้วก็5163แล้วก็ อะไรไม่รู้นะฮะอันนี้ มันตัวมันลบไป นะครับ อันนี้ตัวชัด มันก็คงจะเป็นของแท้ทั้งสองอันแล้วครับ แต่นี่มันตัวหนังสือทำไมมันลบไปไม่รู้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้เดี๋ยวผมก่อนใส่นะผมจะทำความสะอาดตรงนี้ก่อน ครับเราก็ใช้ตัวนี้นะฮะใช้ตัวเดิมที่เราวิธีการใส่ก็คือ การใส่นะฮะ เราต้องดูด้วยอันนี้มีน้ำ เย็นรอยเย็นอยู่ในหม้อพักนะครับ นะฮะ ตรงนี้ตรงให้ตรงนะครับแล้วก็จะมี อย่างนี้นะใส่อย่างนี้ให้มันตรงนะ มันจะมี3สกรูนะฮะใส่ อันนี้คือตัวที่เคยเปลี่ยนจากศูนย์นะครับ จากศูนย์ ตัวนี้คือซื้อมาใส่ โอ้ มี โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขันน็อต สกรูลงไป3ตัว นะครับ เมื่อกี้ทราบข่าวนะครับจากที่ว่าตึกถล่มก็มี ผู้เสียชีวิตหลายรายนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ซึ่งไม่มีใครต้องการอยากให้เกิดนะครับ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็ต้องช่วยกันช่วยเหลือกัน อันนี้ต้องขันให้แน่นให้ตึงมือ โอเคนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ หยิบใบพัดหน่อยครับ ใบพัดจะอยู่ลักษณะนี้มันเพราะว่าตรงนี้จะเป็น ช่องให้ใส่นะครับต้องพอดีนะช่องนี้ ป้องกันใบพัด ไม่จับนะฮะ ครับเดี๋ยวเราจะใส่แล้วนะครับใส่พัดลมวางไว้ ค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้นะ ระวังสายไฟด้วยนะสายไฟ จับเลย จับสายไฟนะครับ เราต้องให้ตรงล็อกมันเป๊ะเลยนะ ล็อกอยู่ ตรงล็อกมันก็จะเข้าพอดีฝั่งนี้เข้าฝั่งนู้นเข้า แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องให้ตรงล็อกนะ กดเข้าไปอย่างนี้นะฮะ เข้า โอเค นี่จะเสียบปลั๊ก ก่อน ปลั๊กนี่ต้องเสียบนะฮะ ดักแก๊กนะฮะ ตรงนี้จะมีที่ยึดนะครับตาม นี้ ตรงนี้นะฮะมันต้องใช้ cable tie มันจับไว้นี่ ตรงนี้ก็จับตรงนี้นะ ตรงนี้มันไม่ค่อย work แล้ว นะครับตรงนี้ต้องใช้ cable tie ครับมาติดไว้ ตรงนี้มันไม่มีที่จริงมันมีตัวล็อกอยู่นะครับ แต่ไม่มีก็ใช้ cable tie นี้แทนไป เนี่ย มาติดไว้ตรงนี้เลย โอเค เรียบร้อยนี่เรียบร้อย ต่อไปก็ ท่อนี้นะ กรองอากาศ มันจะมีช่องอยู่พอดีเป๊ะ โอเคนะครับเราใส่คานหน้านะครับ เสร็จแล้วน็อตทุกตัวนะฮะต้องดูตามจุดนี้นะครับว่าน็อตตัวไหนบ้าง ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ แล้วก็นี่ นี่นี่แล้วก็ด้านล่าง แล้วก็มานี่ นี่แล้วก็ด้านนี้ครับเห็นไหมข้างในเนี่ย โอเค ตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะฮะน็อตตัวนี้อาจจะยาวนะครับถ้าท่านใส่ เนี่ย หม้อน้ำอลูฮะอลูมิเนียมเนี่ยมันจะสูงขึ้นมา ระวังน็อตตัวนี้จะไป ทะลุแทงนะครับเพราะนั้นท่านต้องหาอะไรรองไว้นิดหนึ่ง นะครับหาอะไรรองไว้ป้องกันนะ ส่วนตัวในเนี่ยตัว ถุงลมนะฮะถุงลมนิรภัย ก็พยายามจะไปกดมันนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เปลี่ยน มอเตอร์พัดลมตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ซื้อมาจากร้านอะไรนะครับเราได้เปลี่ยนเป็นของเดิมเป็นของศูนย์ที่มันเคยใส่ไว้ผมเคยถอดออกนะครับ เราก็หลังจากเราเติมน้ำไล่อากาศเรียบร้อยแล้วนะครับเติมน้ำหล่อเย็น เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ จนกว่า อุณหภูมิจะ สูงถึง 96 องศานะครับ 96 องศา แล้วก็พัดลมจะทำงาน อันนี้พัดลมแรงมากนะครับ ตอนพัดลมทำงาน เปิดแอร์พัดลมก็จะทำงาน step ที่ 1 step ที่ 2 ก็คืออุณหภูมิ จะถึง 96 องศาเซลเซียสนะครับ หลังจากพัดลมทำงานอย่างแรงรุนแรงแล้ว อุณหภูมิก็จะลดมาเหลือ 90 นะครับ อันนี้ไม่วิ่งนะสตาร์ทติดไว้เฉย โอเคนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ